มาเที่ยวขึ้นดีเนาะ พาลูกพาเต่ามาเที่ยวมาเล่นน้ำทะเล
ไปกินข้าวเช้าบ้านพี่น้อง ตื่นขึ้นมาหลังจากเราไป ถ่ายภาพไปเดินเล่นทะเลแล้วต่อไปเราก็สิไป รับประทานอาหารเช้า ที่เพิ่นจัดไว้ให้
จ้า
ตามเวลานัดเราคือ
ผู้ใดว่าพี่ย่อมพี่ย่อม
เจ็ดโมงครึ่ง
ข้าวต้ม
ทีมงานเราจ้ะ ข้าวเช้าวันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มเหรอ บ่แม่นดอกเพิ่นบ่ได้เอิ้น
ป้าอยู่ไสหล่น
ไป
เที่ยวชาติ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 
เที่ยวชาติถือ
เป็นยังไงคะอร่อยไหมคะอาหารเช้าวันนี้
อร่อยครับอร่อยมากเลย
คืออาหารเช้าคือ
อาหารที่ดังที่สุดข้าวต้มครับข้าวต้ม
ต้ม
ดังที่สุดครับ
ข้าวต้มทะเลเนาะ
Breakfast Long Beach
มาทะเลก็ กินอาหารทะเลเป็นส่วนมากเลยเนาะ แซ่บบ่ จ้า
แล้วไป
อันกำลังจ้ะกำลังจะกิน มีอะไรกินบ้างอ๋อนี่เด็กพี่ย่อม แกมบอก
เอานี่ไงแก้
อร่อยไหมคะ
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย แม่แม่แดงมาจากอุบลไปได้นี่ มาไกลแม่ขาว แม่บัวขาวแม่บัวแดง แล้วก็
ไปส่งในกลุ่มเด้อพี่เวดิ้งขออนุญาตเด้อ
โอ้โห จ้า
ขออนุญาตส่งพี่เวดดิ้ง
พี่เวดดิ้งแต่ละคู่แต่ละคู่
ครบเหมือนสุครูบ่หรอ
มื้อนี้จะคู่
ครบเหมือนสุครูบ่
ครบบ่
หาครู
ครบบ่คันบ่ครบจัดใหม่เด้อคันบ่ครบ
พี่นาพี่นา
คู่พ่อเชี่ยวท้ายหรอปะ
พี่เวดดิ้ง นี่มาเทียบ
แม่ที่ประมาณเด้อ
มาน้ำจะได้มีพี่เวดดิ้งน้ำเขา
เป็นทีมงานเฮาต้องเบิดละพี่น้อง แซ่บบ่ ข้าวต้มเนาะ จ้าเดี๋ยวกำลังจะกำลังกำลัง กำลัง กุญแจคืนนะคะ
แม่ดำ แม่ดำหมายความว่าเอาตักกาแฟจากกันหอนซื้อ
ไม่อยากกินน้ำตาลเลย
อาหารเช้ามีกาแฟมีขนมปัง โอ้เบิ้ลเลยบอกพอ เบิ้ลสองถ้วยเลยเบิ้ลแซ่บ อันนี้ข้าวต้มทะเล แซ่บๆ อ่ะขอถ้วยหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปช้อนก่อน เดี๋ยวเรามาปรุงก่อน มาปรุงรสก่อน น้ำส้ม เล็กน้อย แล้วก็ อันนี้หอม หอมก็เล็กน้อย นะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อหอม ไทยเออน้ำส้ม เอา ปลา นั่งนี่ดีกว่า เรานั่งนี่ดีกว่า เพราะว่า ทะเล อาหารเช้าของ แสมสารวิลล่า แซ่บ อืมแซ่บพี่น้อง เป็น ข้าวต้มทะเล ถ้าบ่อิ่มก็สามารถเบิ่นได้เด้อพี่น้อง แซ่บ ข้าวต้มทะเล กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม มีพริกอยู่บ่พ่อเชียว
มีครับ
อ๋อ ขอบคุณมาก
ที่แรกนึกว่ามัน
เนาะ
ซอสมะเขือเทศ
จ้ะขอบคุณมาก บางหันบ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นพริก อืม แซ่บแซ่บกระตุ่มพระเจ้าพี่น้อง มีกาแฟมีขนมปังปิ้ง แล้วก็มีผลไม้ ผลไม้ก็มีด้วยพี่น้อง
ก็บอกไม่อิ่มเบิ้ลได้
จ้ะ ไม่อิ่มก็ ไม่อิ่มก็เบิ้ลได้ เอาแบบนี้อิ่ม แล้วจังเดินทางพี่น้อง มื้อนี้พวกเฮาก็สิเดินทาง ไปเที่ยว สวนนงนุชใช่ไหมเนาะ ไปสวนนงนุชต่อพี่น้อง อ๋อมีน้ำขายด้วย มามาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บแซ่บ สองสี สองสีอิ่มหรอบ่ อิ่มหรอบ่ เขากินถ้วยเดียวบ่
ฟังกินเลย
ในผลไม้ แตงโม
คุณแม่เขาทำอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ได้ขายได้รางวัลนะคะ อ้าว แม่หนูก็เก่งแล้ว
อืม
เอาไหมล่ะไม่ได้เอามาเผื่อนะ
เดี๋ยวเอาเองก็ได้
ปลาอย่างปลาเหรอ
ปลาอะไรเนี่ย
ตัวจริงนะนี่
เออจังว่าปลาอะไร
ใช่ปลาปลอมนี่
อ๋อก็จะมาอันสตาร์ไปบ่โอ้ตายพี่น้อง บ่เห็น คือปลาอะไรเนี่ย ตัวจริงได้นี่พี่น้องมันสตาร์ไปปลากระโหก ไม่หรอก โอ้ตายห่อน
ขายดีจี
ปลาอีหลีจ้ะ พระเจ้าสตาร์
แค่น้ำมันปลาปลอม
ว่ามันปลาปูนเนาะ
ใช่อยู่มันมีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่ขออนุญาตจะพฤติกรรมว่า อันนี้คือแตงโม
ขอน้ำจักจานในได้แมวเด้อ
จะได้ค่ะ ได้ค่ะจะกินสามชิ้นนี่นะ
จ้ะ
โอ้ยสี่จ้ะ
อืม
เจ้าเจ้าเจ้าชิ้น
เอาจักเอาทำเจ้านี่ละ บริการจากคุณครูแมว พิธีกรประจำทริปเฮา
มันขึ้นไปได้เป็นด้วยมันขึ้น
เป็นหกมื้อนี้เพิ่นเป็นยังไงบู้เพิ่นเป็นเศร้าๆเหงาๆทริปนี้เป็นหก
บ่เจ้าบ่เหงา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เอาหมากใหม่กันพอเจียว
กินแล้วหมดจานแล้ว
บ่เสียดายบ่
โอ้ ร้อน อากาศคือร้อนแต่เช้าแต่พี่น้อง อืม
มันบริกระดาษ
ร้อนอีหลี ร้อนร้อน ตาย
เนี่ยเนี่ยเอาให้
กินหรือยังกินหรือยัง กินหรือยัง
กินแล้วก็กินต่อรถ
มีได้หันดีบ่
ใส่คาถากับเหม็นกับไป
มีแม่หันดีบ่
สามอย่าง ข้าว แตงโมข้าวต้มแล้วก็ขนมปัง
กาแฟ
บ่มีไข่ดาวเนาะ
จ้ะ
ไข่ดาวฮอทดอก
กาแฟขนมปัง พออิ่มแล้วบ่ เพิ่นเป็นประธานเด้อพี่น้อง
Hello Chulalas Director School. Uh,
<laughs>
I have to meet you.
จ้ะ
Uh, how about you every day?
ฝาก ฝากดูแลเด้อ
ครับ
จ้ะ เขาเอิ้นว่าประธานคุณภาพพี่น้องพามาทัศนศึกษามาศึกษาดูงาน
You should
ทีมงานเรา
come visit with me. Okay, I see. In next time, you should with me. Okay?
โอเค
Chulalas. Okay.
ค่ะ
Bye bye, Chulalas.
จ้า เดี๋ยวสินำไปให้เพิ่นเบิ่งจ้ะ มันเป็นผอ.เก่าจ้ะ อืม ฮ้อนพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเดินทางต่อ เบิ้ลบ่
เบิ้ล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 
บ่อิ่มก็เบิ้ลได้พี่น้อง ประมาณนี้เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วพี่น้อง